ธนาคารกสิกรไทยนะครับเสนอขายหุ้นกู้ของบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลจำกัดมหาชน เสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่ สามทับสองห้าหกแปด ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับโดยเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปเปิดจองซื้อผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยหรือหลักทรัพย์กสิกรไทยได้เลยนะครับโดยมีหุ้นกู้ทั้งหมด สาม ชุดด้วยการจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ สาม เดือน เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันฝากกดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วยการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ โดยหุ้นกู้นะครับมีอายุดังต่อไปนี้นะครับชุดที่หนึ่ง อายุ สาม ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบเก้า วัน อัตราดอกเบี้ย สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ชุดที่สอง หุ้นกู้อายุ สี่ ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบแปด วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สาม หก ปี สิบเอ็ด เดือน ยี่สิบห้า วัน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ โดยอันดับความน่าเชื่อถือของตัวบริษัทนะครับและตัวหุ้นกู้คือ A ลบ โดยบริษัท Fitch Rating จำกัด เอ่อ Rating ประเทศไทยจำกัดนะครับ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ สาม ใน แปด อันดับความเสี่ยงนั่นเอง จุดเด่นของหุ้นกู้นะครับบริษัทเมืองไทยแคปปิตอลนะครับก็คือจัดเป็นผู้ให้บริการทางการเงินที่ไม่ใช่สถาบันทางการเงินดำเนินการธุรกิจให้บริการสินเชื่อทะเบียนรถด้วยใบอนุญาตประกอบสินเชื่อส่วนบุคคลภายใต้การกำกับดูแลของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับได้แก่ลูกค้ารายย่อยเป็นหลัก โดย mtc หรือนะครับดำเนินธุรกิจประเภทสินเชื่อมาตั้งแต่ปี สองห้าสามห้า นะครับโดยเน้นการปล่อยสินเชื่อประเภทสินเชื่อทะเบียนรถจักรยานยนต์และครองส่วนแบ่งการตลาดหรือไมโครไฟแนนซ์มากที่สุดในประเทศไทยพิจารณาจากวงเงินสินเชื่อคงค้าง บริษัทมุ่งเน้นการเติบโตด้วยการขยายฐานลูกค้าผ่านการขยายสาขาเพื่อให้ครอบคลุมทั่วถึงทุกพื้นที่ในประเทศนะครับโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยพัฒนาการเข้าถึงทางการเงินนะครับให้แก่ประชาชนที่ขาดโอกาสในการเข้าถึงแหล่งเงินทุนจากสถาบันทางการเงินให้สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนทางเลือกได้ด้วยต้นทุนทางการเงินที่เป็นธรรมและโปร่งใสทั้งนี้บริษัทมีความเชื่อมั่นว่าจะกระจายการเข้าถึงทางการเงินให้แก่ประชาชนเป็นการช่วยเหลือเอ่อเป็นการลดความเหลื่อมล้ำทางการเงินในบริษัทในประเทศซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญของระบบเศรษฐกิจอย่างยั่งยืน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกแปด อันดับความน่าเชื่อถือของตัวหุ้นกู้อยู่ในระดับ A ลบ ซึ่งแนวโน้มอันดับเครดิตมีเสถียรภาพโดยบริษัท Fitch Rating ประเทศไทยโดยบริษัทได้รับการจัดอันดับความน่าเชื่อถือจากระดับ บี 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 บวกขึ้นมาเป็น A ลบ ก็ถือว่าอันดับเพิ่มขึ้นบริษัทเคยออกหุ้นกู้มาแล้วหมด หนึ่งร้อยยี่สิบหก ชุดตั้งแต่ปี สองห้าห้าแปด มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมา นี่คือจุดเด่นของตัวหุ้นกู้ตัวนี้ ส่วนคำเตือนและความเสี่ยงที่สำคัญก็คือความเสี่ยงเรื่องความสามารถในการชำระคืนหนี้ตราสารหนี้นะครับ บริษัทมีการออกตราสารหนี้อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำเงินไปใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนในการดำเนินธุรกิจรองรับการขยายของธุรกิจ ของบริษัท และเพื่อนำไปชำระคืนตราสารหนี้ที่ครบกำหนดนะครับ รวมถึงใช้เงินทุนหมุนเวียนของบริษัท โดยวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าหกเจ็ด บริษัทมีอัตราส่วนความสามารถในการชำระดอกเบี้ย ที่ สองจุดเจ็ดสอง เท่า ซึ่งอยู่ในระดับที่เพียงพอ และมีอัตราส่วนความสามารถในการชำระภาระผูกพันที่ ศูนย์จุดสองห้า เท่า ซึ่งน้อยกว่า หนึ่ง เท่า สะท้อนว่าบริษัทมีความตึงตัวในการชำระหนี้สินที่จะครบกำหนดภายใน หนึ่ง ปี จึงทำให้บริษัทต้องจัดหากระแสเงินสดจากการจัดหาเงินเพิ่มเติมนะครับ อย่างไรก็ดี อัตราส่วนดังกล่าวเป็นไปตามปกติของธุรกิจให้บริการปล่อยสินเชื่อ ซึ่งหากบริษัทไม่มีการออกหุ้นกู้ใหม่นะครับ บริษัทมีเชื่อว่าจะสามารถจัดหาเงินกู้ยืมใหม่จากแหล่งอื่นนะครับ เพื่อชำระคืนหนี้สินเดิม รวมไปถึงการชะลอการปล่อยสินเชื่อ ใหม่นะครับ เพื่อสร้างกระแสเงินสดจากการชำระคืนเงินกู้ให้แก่บริษัทได้นะครับ ความเสี่ยงด้านคุณภาพของสินเชื่อเอง บริษัทให้บริการสินเชื่อแก่ลูกค้ารายย่อยที่มีรายได้ที่ไม่แน่นอน และอาจส่งผลให้มีโอกาสผิดนัดชำระหนี้ค่อนข้างสูง ดังนั้นผู้ออกหุ้นกู้อาจจะได้รับผลกระทบ โดยทำให้สินเชื่อที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ของผู้ออกหุ้นกู้เพิ่มสูงขึ้น ซึ่งส่งผลต่อการดำเนินงานได้นะครับ ความเสี่ยงจากการติดตามเก็บหนี้นะครับ เนื่องจากหลักประกันส่วนใหญ่นะครับของบริษัทเป็น รถจักรยานยนต์และรถยนต์ ซึ่งมีความยากในการติดตามมากกว่าหลักประกันที่เป็นที่ดิน รวมถึงบริษัทไม่สามารถรับประกันได้ว่า บริษัทเองจะสามารถติดตามหนี้กับลูกค้าได้ทุกรายนะครับ การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายไว้นะครับ หากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์ บริษัทหลักทรัพย์เพื่อหาผู้ซื้อให้ทางธนาคารหรือบล.เองอาจจะไม่ได้รับซื้อไว้เอง แต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ทันที หรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมา หรือไม่ได้ราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดในขณะนั้น หรืออาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้ กรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีหน้าที่จ่ายร้อยละสิบห้าตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนั่นเอง สามารถจองซื้อนะครับผ่านช่องทาง K-myinvest หรือสอบถามเพิ่มเติม K Contact Center ได้นะครับที่ธนาคารกสิกรไทยเนาะ
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ ทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อน เลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับ เบอร์มือถือ K-Plus นะ และกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K-Plus ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ ค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะ คราวนี้คุณก็ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไป เพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับ อ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆ แล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับ เพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับ เพื่อยืนยันตัวตน เมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับ ดูรายละเอียดต่างๆนะครับ ข้อมูลอาชีพ ข้อมูลการศึกษา ข้อมูลการทำงาน กดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะ ข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับ ข้อมูลต่างๆนะครับ ศึกษาและตกลงนะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะ ไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆ หรืออะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับ ว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะ ถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วย หน่วยละ หนึ่งพัน บาท จะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับ ก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะ ผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับ ระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมล หลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับประมาณนี้นะ